นายห้างโจนะครับผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโพสต์อะไรสาวสีเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เอ๊ะยังไง
อ่า
เพราะว่าเห็นบอสโจโพสต์แบบนี้คือยังไงแมน
สองโพสต์ติดเลยใช่ไหมคะ
2-3 โพสต์อยู่2โพสต์อะ ตั้งแต่โพสต์แรกก่อนบอกว่าที่
ค่ะ ค่ะ
YouTube พิมพ์คำว่าป๋าผัวมากกับง่ามโหลดไม่เจอ
เอา
เพลงใหม่ของคุณชมพู่น่ะชมพู่สาวน้อยเสดิร์ดแบนเนี่ย
ค่ะ
หาไม่เจอ
อีกแล้วเหรอ
เป็นอะไรโดนปิดกั้นอะไรหรือเปล่ามันจะเหมือนอันนั้นหรือเปล่าสาวสีตอนสมัยเพลงนางฟ้านาฮาน
อืม นางฟันฮานค่ะ
นางฟ้านาฮานค้นหาในช่อง YouTube คำว่านางฟ้านาฮานบ่เจอ
ต้องไปหาช่องสาวน้อย
ต้องไปหาในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วก็เลื่อนวิดีโอ
กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนไปดูวิดีโอค่อยเจอ
อืม
แต่อันนี้ก็มาเกิดขึ้นกับเพลงหัวปลากระง่ามโหลดนะครับของคุณชมพู่นะครับผมหาไม่เจออีกแล้วครับผมนอกจากที่จะใส่คำว่าหัวปลากระง่ามโหลดแล้วก็ตามด้วย
อันนี้
MV เท่านั้นสาวสี
อ๋อ
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
อืม
ไม่รู้เป็นกับเทคนิคอะไรเขาหรือเปล่าหรือมีความผิดพลาดอะไรใน
อืม
YouTube ไหมแล้ว
ค่ะ
YouTube ก็เป็นอย่างนี้แหละบางทีคลิปเรากำลังจะดังมันก็อาจจะปิดกั้นเราหรือเปล่าบางทีน่ะ
เหรอ เหรอ ว่าแล้วยอดวิวทำไมตกจัง
ไม่ได้ตกยอดวิวไม่ขึ้น
ยอดวิวไม่ขึ้นอ่า
ไม่ค่อยขยับ ยอดวิวไม่ค่อยขยับทั้งที่ กระแสติดมาติด2ในมาแรงเลยนะสาวสี
อืม
กระแสติดแฮชแท็ก2ในมาแรงถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ
ค่ะ
แล้วยอดเราถ้าตามเอาความเป็นกระแสแล้วก็ความปังในตอนนั้นน่ะที่กระแสแรงขนาดนี้2ในมาแรงอ่ะยอดวิวน่าจะทะยานขึ้นกว่านี้หน่อยนึงหรือเปล่าแต่อาจจะประมาณว่านั่นแหละมันค้นหาไม่เจอ
อืม อืม
พอค้นหาไม่เจอแล้วก็เพลงก็อาจจะ
บางคนถึงกับไม่ได้ดูเลยเนาะเวลาเข้าไปค้นหาแล้วไม่เจออะที่ยังไม่รู้เทคนิคว่าต้องเข้าไปที่ช่องหลักก่อนแล้วเลื่อนวิดีโอที่เราอยากจะรับชมอ่ะ
หาดูยาก ครับผม แล้วบอสโจก็ยังบอกอีกบอกว่าเรื่องเพลงช่องใหญ่โดนปิดกั้นมาตั้งแต่เพลงนางฟ้าหน้าฮ้าน สงสัยจะได้เปิดช่องใหม่สำหรับเพลงแน่ๆครับ
แต่ก็โพสต์ก่อนหน้านี้เห็นทางด้านบอสโจบอกว่าคือช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้เป็นช่องเพลงแต่เป็นช่องบันเทิงทั่วไปใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่ครับ เป็นช่องในโหมดบันเทิงทั่วไปไม่ได้เป็นช่องที่อยู่ในโหมดเพลง
อื ม อ่า
ถ้าเป็นช่องในโหมดเพลงผมเชื่อเลย 100% ว่ายังไงเพลงนี้ก็ต้องติดหนึ่งในมาแรง
ค่ะ
ในโหมดเพลงอยู่แล้วแต่ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในเป็นช่องของเพลงไงเป็นช่องบันเทิงทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องรวม
ค่ะ อืม
คือต้องชนะกระแสทุกกระแสเลยในประเทศไทย
และ ทุกช่อง ที่เป็นหมวดนี้นะคะ
ใช่ แล้วติดอันดับ2ในมาแรงเนี่ยแฮชแท็ก2ในมาแรงก็ถือว่าสุดยอดมากแล้วนะ
ทั้งช่วงนี้คือ
แล้ว YouTube ในประเทศไทยมีกี่ล้านช่อง
ใช่แล้วกระแสที่ว่าเงิน10,000เงินดิจิทัลคือแรงมากเยอะมากกระแสแล้วก็
กระแสการเมือง มันต้องฝ่ากับกระแสการเมืองไหนจะข่าวสังคมอีกสาวสี
ทั้ง เอ อ
ข่าวมาแรงจริงข่าวนู่นนี่นั่นหลายๆนั่นแหละ
ข่าวกำนันอะไรเยอะแยะมากมายอืม
จนล่าสุดนะครับบอสโจก็ได้โพสต์ผ่าน Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกบอกว่า
อืม
ไม่แน่งั้นเรื่องเพลงเนี่ยคงได้ปิดฉาก
เอา
เพลงสุดท้ายที่ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงน่าจะเป็นเพลงผมผู้สร้างช่องและปิดท้ายของช่องคลิปสุดท้ายในเรื่องเพลงวันที่
อ๋อ
18 กันยายนนี้ ช่วยกันแชร์เยอะๆนะครับฮักสาวข้าวแม่
อืมแต่ปิดช่องนี้แต่ว่าไปเปิดอีกช่องอย่างที่โพสต์ก่อนหน้านั้นหรือเปล่า
ตอนแรกแว็บแรก ไม่เอาอย่างนี้ก่อน แว็บแรกอะที่เรายังไม่ได้อ่านโพสต์นี้เราตกใจว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายของช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอา
ตกใจ แอบตกใจไง
บอสโจจะไม่ทำอีกแล้วหรอเอาแล้วเพลงของน้องออมแอมเพลงของมานะเพลงของวัดศิวดลเพลงของน้อง
อืม
อะไรนะโซเฟีย
อืม
แล้วก็เพลงของน้องอุ๋งอิงในอนาคตเนี่ยที่กำลังจะทำกันเนี่ยแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบเอ้าตกใจเหมือนกันว่าเพลงนี้เป็นเพลงสุดท้ายแต่พอเอาไปโยงกับ
อืมก็แอบตกใจ อืม โพสต์แรกก่อน
โพสต์แรกก็คือว่าน่าจะเปิดช่องใหม่ที่ทำเป็นช่องเพลงโดยเฉพาะเลย
อื ม นี่จะบอกเลยว่าถ้าเป็นช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว
อืม อืม
เปิดออกมาวันเดียวนี่คนติดตามนี่
จริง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 
ยอดเยอะจริงๆยอดเยอะแน่นอนเชื่อเลยเพราะว่า
ก็เป็นของเป็นค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดไปเลย
แฟนคลับ แฟนคลับ FC ของสาวน้อยเยอะไงบ่าวโจ้ก็ต้องตามกลับไปที่ช่องใหม่อยู่ดีนะคะ
ใช่ ใช่ครับ โอเคเนาะ
ก็โอเคนะ
โอเคนะถือว่าโอเค
ถือเป็นช่องเพลงโดยเฉพาะจะได้หาง่ายติดตามได้ง่ายเนาะ
ใช่ครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะฝากหน่อยว่าวันที่ 18 กันยายนนี้นะครับน่าจะเป็นเวลา 9 นาฬิกานะครับผม 9 นาฬิกาตรงนะครับที่ช่อง
ค่ะ
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมเป็นเพลงใหม่ของบอสโจยมนินทร์นะครับชื่อเพลงหักสาวข้าวแม่นะครับผมที่ได้นางเอกระดับดาราเลยนะมาเป็นนางเอก MV นะก็คือคุณเอมมี่แม็กซิมนะครับผมแล้วก็พระเอกก็ระดับดาราเหมือนกันนะครับก็คือน้องเงาะ
ค่ะ ค่ะ ดาราน้องเงาะตลกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องค่ะที่ลุ้น
ใช่ครับ ดาราหน้าใหม่น้องเงาะเป็นดาราหน้าใหม่
ดาราหน้าใหม่ ที่ลุ้นๆนะเราอยากดู MV อ่ะบ่าวโจเราอยากดู MV เพราะว่าด้วยเนื้อเพลงด้วยเสียงร้องแล้วเราเชื่อมั่นในบอสโจยมนินทร์ว่าต้องม่วนต้องเพราะแน่
ไม่ต้องจะเห็น ฉันเห็นตัวอย่างคุณเอมมี่ฉันก็ขนลุกแล้วเนี่ยคือเพลงนี้จะต้องเป็นเพลงที่ปังดูสิ
ๆเออ ฉันอยากดูอ่ะ อืม เอาอะไรมาไม่ปังต้องเกินต้านแน่ๆเพลงเนี้ย
เงาก็น่ารักเนาะเงาก็น่ารักเนาะ เออ
รอพี่น้องรอ
รอ
วันที่ 18 นี้นะคะรับชมนะคะ MV เพลงเต็มของฮักสาวข่าวแม่ผลงานเพลงล่าสุดของบอสโจยมนินทร์ผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารเขาเรียกว่าผู้บริหาร
ครับ
นักปั้นมือทองสมองเพชร
สมองเพชร นายห้างโจยมนินทร์ของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะบอสโจก็ได้โพสต์บอกว่าผมขอยกห้องอัดมาไว้ที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ครับใส่เสียงในบ้านเลยศิลปินใส่เสียงในบ้านกับเพลง
ห้องอัด พาด ค่ะ
หมอลำเพลินไอดอลโชว์และศรีสะเกษเพชรบ้านแพงขอบคุณอาจารย์เดชค่ายเพลงข้าวสารแลนด์อีกหนึ่งพันธมิตร หัวใจผมที่ส่งพี่แจ็ค พี่โซ่มาทำการบันทึกเสียงศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ๋อปกติก็คือจะเดินทางไปบันทึกเสียงที่สตูดิโอใช่ไหม
ค่ะ
แต่ครั้งนี้นะครับขอยกห้องอัดมาไว้ที่อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยนะเพื่อที่จะอัดเพลงลำเพลินไอดอลโชว์แล้วก็เป็น
เพราะว่ามีหลาย เพลงด้วย
เพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเพลงนี้จะเอาไว้โชว์
ค่ะ ค่ะ
เป็นโชว์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแน่นอนเห็นบอกว่า
ค่ะ ศิลปินก็คือจากจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหมบ่าวโจ้ที่เห็น
อือฮึ
ได้ประกาศออกมาก่อนหน้านี้ก็คือแต่งเพลงของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อนะคะศิลปินศรีสะเกษได้นำไปร้องโชว์
อือฮึ ครับ อืม
บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
ครับ เพราะว่าเห็นบอสโจประกาศตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแล้วแหละว่า งานของฤดูกาลที่แล้วน่ะเป็นงานที่จังหวัดศรีสะเกษเยอะที่สุดแน่นที่สุด
ปีนี้ก็เหมือนเดิมนะ
อ่า
ปีนี้ก็เยอะที่สุด
ก็เลย แต่งเพลงเพื่อขอบคุณหรือเปล่าขอบคุณชาวจังหวัดศรีสะเกษอะไรอย่างนี้และอีกอย่างศรีสะเกษก็คือเป็นบ้านเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ที่ อ่าค่ะ ไปทีไรก็อุ่นใจทุกทีก็ศรีสะเกษนี่แหละค่ะเห็นว่าคิวงานปีนี้ของศรีสะเกษก็คือเยอะมาก
ใช่ครับ ครับ
สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะรอนะคะติดตามได้เลยทั่วทุกอำเภอแน่
ครับผม ครับผมอ่ะนี่นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับเพลงผัวปากะง่ามโอเวอร์แมนผัวปากะง่ามเราปล่อยไปแล้ว
ค่ะ ผัวปลาเกินรถ เออ
เพลงหักสาวข้าวแม่นะครับผมที่จะปล่อย
ติดตามเบิดทุกเพลงแหละพี่น้อง
ติดตามผัวปากะง่ามโหลดเข้ากับปันซอยเนาะสาวซีเนาะ
อ่า ค่ะ
อย่าลืมนะครับผมเพลงหักสาวข้าวแม่นะครับของบอสโจยมนินนะครับที่จะปล่อยออกมาในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 18 กันยายนนี้นะครับที่ช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ปั่นยอดวิวช่วยกันเนาะพลังพี่น้อง
ค่ะและอย่าลืมกดคอมเมนต์ด้วยเนาะ
คอมเมนต์ด้วยเหมือนที่สาวสีบอกถ้าคอมเมนต์ด้วยเพลงจะดันขึ้น
อืม ใช่ค่ะ
เขาจะดันให้แล้วก็วันเปิดฤดูกาลนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือวันที่ 23 กันยายนนี้นะครับผมที่สนามกีฬากลางบ้านแพงใช่ไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามนะครับผมอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับไปชมโชว์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมในงานจัดยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยแจกทั้งทองแจกทั้งวัวไอ้ทองมีอยู่เนาะแจกทั้งทองแจกทั้งวัว
มี ค่ะ
ที่สำคัญก็คือมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าด้วย
รู้สึกไฟฟ้า ค่ะ ค่ะ
หลายรางวัลเลยนะฤดูกาลนี้อ่ะอย่าลืมนะครับผมถ้าไปเจอกันหน้าเวทีก็ทักทายกันได้นะครับผมบ่าวโจ้กับสาวสีไปแน่นอนครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับมาเล่าให้พี่น้อง FC แฟนคลับของหมอลำ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ฟังกันนะครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอกล่าวคำว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ